อาหารเจวันนี้เราก็ทอดปลาเค็มกันนะคะ เป็นปลาเค็มเจค่ะทุกคน ไว้ผัดคะน้า ไว้ยำกินได้เลยนะคะ หรือไม่ก็จะทานแบบนี้ ซอยหอมแดง ซอยพริก บีบมะนาว อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดก่อนนะคะ ทอดไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วก็นำขึ้นได้เลยนะคะ หอมมากค่ะทุกคน ทำมาจากโปรตีนถั่วเหลืองนะคะ ปลาเค็มเจค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วนะคะ เตรียมทำเมนูต่อไปเลยค่ะ เมนูที่สองนะคะ เป็นผัดผักบุ้งค่ะ เราก็ใช้เห็ดหอมแทนกระเทียมนะคะ เจียวเห็ดหอมให้หอมเหลืองเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกขี้หนูทุบลงไปนะคะ ใส่พริกลงไปแล้วค่ะ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งผัดก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ เราก็ใช้น้ำมันดอกทานตะวันเหมือนเดิมค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีเต้าเจี้ยว ซอสเห็ดเจ แล้วก็มีน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็มีผงปรุงรสเจนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักบุ้งจะสุกค่ะ ต้องผัดให้สุกเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเวลาเขาเย็นตัวลงก็จะไม่ดำค่ะ เคล็ดลับในการผัดผักไม่ให้ผักบุ้งดำ ก็คือผักบุ้งต้องสุกทั่วถึงนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ เตรียมข้าวสวยหรือไม่ก็ข้าวต้มได้เลยค่ะทุกคน ทำง่ายๆกันเลยนะคะ ผัดผักบุ้งน่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่จานแล้วค่ะ หอมมากเลยนะคะทุกคน สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเทเทใส่จานแล้วนะคะน่าทานมากค่ะทุกคน ไปทานกันเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคน ผัดผักบุ้งของเราก็พร้อมรับประทานค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับปลาเค็มเจนะคะ ปลาเค็มเจน่ากินมากค่ะทุกคน บีบมะนาวซอยหอมนะคะ แล้วก็คู่กับข้าวอบธัญพืชค่ะ เท่านี้ก็อิ่มอร่อยแล้วนะคะ เจนี้อิ่มอร่อย ไม่ขาดสารอาหารค่ะ